วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่อง เจ็ด HD จัดงาน Exclusive Press Interview เล่ห์มยุรา ผลิตโดย สกาย เอ็นเทอร์เทนเมนต์ ณ อาคาร เจ็ด ช่อง เจ็ด HD เชิญสื่อมวลชนร่วมสัมภาษณ์พูดคุยทุกเรื่องราวกับผู้ผลิตและทัพนักแสดงถึงการทำงาน ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังความสนุกเข้มข้น บรรยากาศภายในงานอบอุ่นไปด้วยพี่น้องสื่อมวลชนที่มากันอย่างพร้อมเพรียงโดยนิวหนวดธนิสอแก้วนาครับหน้าที่พิธีกรเริ่มเปิดเวทีด้วยการเชิญผู้จัดละคร คุณอีฟอพุทธิดาศิรฉายาขึ้นพูดคุยเกี่ยวกับการทำงานจากนั้นถึงเวลาเปิดตัวสองนางเอกสาวฮาน่าลีวิสและแอนนากอลึคอที่ในละครต้องเชือดเฉือนกันแบบไม่ยั้งฟาดฟันกันอย่างหนักหน่วงร่วมด้วยทัพนักแสดงเมฆจุติจำเริญเกตประทีปคณะริญญารัตน์วัชรโรจน์สิริแอนดรูกรเศษและเปิ้ลภารดีวงศ์สวัสดิ์โดยแต่ละคนต่างเล่าถึงการทำงานอย่างออกอรรถรส โดยเฉพาะเมื่อทุกคนได้เวลาเอาคืนพระเอกหนุ่ม บูมกิตก้องขำกฤษที่วันนี้ไม่สามารถมาร่วมงานได้ เนื่องจากอยู่ต่างประเทศเลยโดนเมาส์ไปตามระเบียบเรียกว่ากองนี้ทำงานกันด้วยความสุข และต่างร่วมกันชวนแฟนละครติดตามชม เชื่อว่าละครเรื่องนี้แซ่บโดนใจแฟนๆแน่นอน เตรียมตัวรับแรงกระแทกจากความสนุกสุดเข้มข้นของละครเล่ห์มยุรา ออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มตอนแรกวันพุธที่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ชมสดทางช่อง เจ็ด HD กด สามสิบห้า และรับชมย้อนหลังเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที บนแอป iQIYI iQIYI และเว็บ อี ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้น ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆได้ทางช่อง เจ็ด HD ดูทีวีกด สามสิบห้า สดออนไลน์บัคบู ดอท ทีวี และช่องทางออนไลน์ ซี เอช เจ็ด HD Facebook ไอ จี TikTok X YouTube และ ซี เอช เจ็ด HD Drama Society Facebook ไอ จี TikTok และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม
พร้อมแล้วคืนนี้หน้าจอลุกเป็นไฟเล่ห์มยุรา
ค่ะ ใช่ค่ะบอกเลยนะคะว่าคืนนี้นะคะขอให้ตั้งตารอดูตอนแรกของเรานะคะ เล่ห์มยุรานะคะ เวลาสองทุ่มครึ่งนะคะทางช่อง เจ็ด HD นะคะ จะให้ดีนะคะถืออ่ากะละมังหรือว่าเครื่องดับเพลิงนะคะ ไว้ข้างๆด้วยเผื่อทีวีไฟลุกนะคะอ่า
โอ้มันร้อนแรงขนาดนั้นเลย
ร้อนแรงค่ะร้อนแรงแซ่บมากพริกเอ่อพริกแบบที่ว่าเผ็ดที่สุดในโลกก็ยังสู้เล่ห์มยุราไม่ได้ค่ะ
อืม
อืม
ฮะความแซ่บคือตามชื่อเรื่องเลยเป็นเรื่องของมารยาหญิง
คือจริงๆแล้ว ใช่ค่ะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมมารยาการชิงไหวชิงพริบเอ่อของผู้หญิงสองคนนะคะซึ่ง <laughs> ในเรื่องนี้ก็กลายเป็นผู้ชายก็เป็นเครื่องมือในการเอาชนะของเขากันนะคะซึ่งเอ่อมันเป็นเรื่องของชั้นเชิงเรื่องของหลายๆอย่างค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีนะในชีวิตจริงๆเราก็มีเนาะอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูแล้วอาจจะแบบเข็ดเขี้ยวเคี้ยวฟันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันค่ะมันได้มันแน่ๆค่ะบอกได้เลย
และ cast แต่ละคนคืออินเตอร์มากฮะหน้าหนังของเราหน้าอินเตอร์กันหมด
จริง ๆ จะเป็นหนังอินเดียครับ
ใครดูไม่รู้นี่อาจจะคิดว่าแบบว่าเออ
ตอนนี้บอลิวูดมาแรง
cast มาได้เหมือนกันมาก
เราแบบว่าบริวูด
เออคือ cast
คือแบบว่าพอพอดูรูปแล้วแบบเออเหมือนเราเป็นลูกพี่เบิ้ลจริงๆ คือหน้าเหมือนกัน
คือในเรื่องเนี่ยเขาเป็น relate กันคือเป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นญาติเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องไปในทางเดียวกันหมดนะคะเราก็จะดูแบบว่าเป็นลูกครึ่ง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 นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีหลุดมานี่ค่ะติอินเตอร์หนึ่งคนนะคะ พระเอกของเราพินกรใช่ค่ะ
ฝรั่งครับหน้าฝรั่งอยู่
มีภาคภาษาอังกฤษด้วย
อย่างสีเหลือง
Yellow
อ่ะฮาน่าฮาน่าหน่อยความแซ่บของของตัวเราแล้วกันในเรื่องนี้มันมีความเปลี่ยนอะไรแปลกใหม่ให้คนได้เห็นบ้างในเรื่องนี้
ขอบคุณครับ
ก็เป็นการเชื่อเฉือนคำพูดค่ะ ก็จะแบบ เออ คือถ้าเขาเรียกว่าไงคือเราก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่ามาเจอคนที่ จะมาแย่งจะมาแย่งแฟนเราหรือ คนที่เรากำลังจะแต่งงานด้วยอะ
อืม
เราก็ไม่ยอมเนาะอืมแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นน้องเราอีกอะเขาก็ไม่ควรทำเลย
อืม อืม
แต่เราก็สู้เหมือนกัน
ฮะ
สู้ด้วยทางคำพูด สู้ด้วยแรงด้วยอืมบางทีแบบในตัวละครบางทีของของของตัวอุเนี่ยเขาจะมีความแบบขาดสตินิดนึงเขาก็จะปี๊ดขึ้นเลย
อืม อืม
ถ้าเกิดแบบใครมาแตะต้องคนของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เล่นง่ายเลยนะฮะเนี่ย
ออกออกแนวออกแนว
ดูเหมือนอินมาก
เอาเหรอ
มีเสียจริตเออใช่ไหมออกแนวมีเสียจริตนิดนึงในเรื่องแบบเวลาเหมือนมีโดนโดนปั่นมากๆเขาก็จะแบบ
ใช
เสียอาการเสียอาการเสียทรงเสียทรง
่
ฮะแสดงว่าต้องมีการแบบปะทะอารมณ์กันตลอด
ตลอดค่ะตลอดเพราะว่าตัวอลิสเองเนี่ยเขาจะมาคอยปั่น
อืม
ปั่นให้เราแบบโมโหมายั่วโมโหเราตลอดแบบแล้วเขาจะจี้จี้ถูกจุดด้วยอะไรเงี้ยแบบเรา เราเจอเรื่องเราเราไม่ชอบเรื่องแบบนี้เขาก็จี้ใส่มายิ่งจี้ยิ่งจี้เราก็ยิ่งแบบพร้อมที่จะระเบิดอะไรเงี้ย
อืม อืมอ่ะแอนนาอ่ะ เราก็พร้อมรับแรง
ค่ะ
ก็เก่งก็เก่ง
กระแทกแรงปะทะ
อลิสก็พร้อมรับแรงกระแทกนะคะ เพราะว่าอลิสเขาเป็นคนที่มีแผนการ
อืม
พอเขามีแผนการเขาทำให้เขาได้รู้ว่าจุดอ่อนของพี่อูคืออะไร อลิสจะต้องเข้าไปทำลายพี่อูยังไง ก็เลยทำให้อลิสก็ น่าจะชนะพี่อูนะคะ
เออ
ยั่วเก่งยั่วเก่ง ยั่วเก่งปั่นเก่งเออ
ยั่วอย่างตอนนี้
ยันตอนนี้เลยค่ะ
เออเออแต่อย่างที่บอกว่ามันยากจริงๆสำหรับแอนนาเรื่องนี้
ใช่ค่ะ ยากจริง ๆ ค่ะ เพราะว่า character ที่ค่อนข้างจะต่างกับตัวจริงกับกับหนูมากๆค่ะ
อ่า
มันมีซีนหนึ่งค่ะ อันนี้ต้องยกตัวอย่างเลยค่ะ เป็นซีนที่เป็นแบบเอ่อแอลแอลคู่อะค่ะ
อืม
ต้องมีความเซ็กซี่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
ยั่วยวน
คือหนูก็สงสัยนะคะว่าหนูหนูจะเซ็กซี่กี่โมงอะค่ะ <laughs> แล้วคือต้องขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะ ที่แบบว่าคอยแบบแนะนำแล้วก็แบบคอยให้กำลังใจว่าอ่ะเล่นอย่างนี้นะ อย่างนี้นะดีไหมอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าถ้าพี่บูมอยู่ตอนเนี้ยหนูอยากถามพี่บูมเหมือนกันค่ะว่าพี่บูมรู้ไหมคะว่าหนูมือสั่นขนาดไหน
อืม
<laughs> ใช่ค่ะ
เออ
ก็ค่อนข้างไกลตัว
โหเรื่องเซ็กซี่นี่พี่แอนดรู
ครับ
เราไม่แนะนำน้องครับความเซ็กซี่มันต้อง
พยายามแล้วครับ
อ่าฮะ
ไม่รู้พูดคำไหน พยายามแล้ว ก็ได้แหละได้แหละได้แหละ
แต่ได้ไหมความเซ็กซี่
ได้ครับได้ได้
ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ร้องไห้เก่งมากนี่ต้องยอมรับ น้ำตาสั่งได้
ค่ะ
ใช่
เรื่องนี้ไม่ได้มีแต่ผู้หญิงเซ็กซี่นะพระเอกเขาก็เซ็กซี่
เซ็กซี
ใช่ครับผมเอะอะว่ายน้ำครับ
พระเอ่กเขาก็เซ็กซี่เอะอะว่ายน้ำเอะอะถอดเสื้ออะไร
มีฉากแบบนี้ให้ดูเยอะเลยเหมือนกันเลย
อ่า ม
ผมก็เซ็กีซี่นะครับ
<laughs> ได้ใช่ใช่
เรียกได้ว่าผู้ผู้ชายทุกคนถอดเสื้อหมด
เซ็กซี่มากด้วย
อ่า
ครับ
โอ้
ผู้ชายทุกคนเซ็กซี่หมด
ถอดเสื้อแล้วอยู่ด้วยกัน
แต่แต่แต่พี่แอนคือเซ็กซี่กว่า
อ่
ใช่
เออถอด
า
หรอ
ไม่ได้ไม่ได้เห็นไหมไม่มีใครกล้าพูดอะไรเลย
ไม่ไม่ไม่สามารถ spoil อะไรได้เลยแม้แต่ฉากเดียวครับต้องต้องติดตามจริงๆทุกอย่างหักมุมหมดเลยครับ
เออ
แต่มีถอดเสื้อแน่นอนครับผมขายขายตรงนี้มั้ง
ของของคุณเมธใช่ไหมฮะ
ครับ
ของคุณกับคุณบูมเป็นไงบ้างฮะเอาเป็นเป็นตัวแทนคุณบูมด้วยแล้วก็พูดถึงตัวคุณด้วย
ครับเป็นตัวแทนจากพี่บูมนะครับผมคือทุกอย่างสนุกมากครับทุกคนมีความเป็นพี่น้องกันถ่ายทำสนุกสนานเรามีการคุยพูดคุยกันได้ตลอดว่าในซีนแต่ละซีนเนี่ยเราเล่นอะไรยังไงได้บ้างเราแบบช่วยกันดีไซน์มีอะไรปรึกษาพี่หนึ่งได้ทีมงานทุกคนน่ารักครับทำงานเป็นครอบครัวจริงๆครับผมและก็อาหารกองอร่อยมากครับ
เพราะว่า เพราะว่า
เพราะว่า
เอากลับบ้านด้วย
เพราะเพราะว่าไม่เพราะว่าก็ก็
เราทำด้วย
คือมันมีช่วงที่ผมผมขอ clean เนาะและผมแบบ request ว่าแบบขอไก่คือที่กองน่ารักมากผมขอไก่ไก่ clean ไปสองชิ้นเขาทำให้ผมสี่ชิ้นขอไข่ไข่ไข่ต้มสามฟองทำให้ผมหกฟองและความเกรงใจของเราเนาะเมื่อมีคนเอาอาหารมาให้เราที่เรา request เราก็ต้องกินให้หมดครับผมอิ่มครับไม่รู้จะไม่รู้จะ ลดลดหรือหรือเพิ่มแต่ clean ครับผม
เอออ่ะคณะคณะ ของคุณเรื่องนี้ก็คือ ไว้ใจไม่ได้วางใจไม่ได้เหมือนกันใน character ของคุณก็จะต้อง
เป็นคนดีค่ะเรื่องนี้ เรื่องนี้เป็นคนดีค่ะ เพราะว่าเรารักเพื่อนเราเราก็เราก็แค่ปกป้องเพื่อนเราอ่าเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยเป็นเพื่อนแท้คอยช่วยเหลือเรา
อ่า
เป็นครั้งแรกต้องจับตาดูให้ดีๆว่า ดีไม้ไหน
อ่า
อ่าจะมาไม้ไหน แต่ว่าเป็นคนดีนะคะ
เออ
เออ
ย้ำจังเลยนะฮะ
เออ
อ่ะมาแล้วพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลก็น่าจะไม่ได้มา
คนดีไหมครับ
อันนี้ดีดีจริงๆดีจริง
อันนี้คนดี
หรอ
ค่ะ แล้วก็ที่บอกว่า ในเรื่องจะแบบเจอความแซ่บนู่นนี่นนใช่ไหม มันจะเข้าไปด้วยน้ำตา คือร้องแบบวันหนึ่งถ่ายสามสิบซีน คือร้องไปแล้วประมาณแบบสิบอ่ะ
อืม
คือแบบร้องไห้แบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องนี้แต่ว่า พูดไม่ได้จริงๆมัน
อืม
มันเข้มข้นอ่ะ
มีลงไม้
ต้องต้องรอดูจริงๆ
มีการใช้ลงไม้ลงมืออะไรไหมคะ ถึงขั้น
ไม่มีเนาะเราเราจะไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ feel นั้นครับไม่ใช่
เราเรา
เป็นคุณ
feel นั้น
จะไม่ใช่แม่แบบเออไม่ใช่แม่ที่แบบว่าลงไม้ลงมือแต่เป็นแม่ที่แบบว่าเหมือนพยายามจะบอกลูกด้วยมันไม่ได้มันพูด
แม่ธรรมะธรรมโมอะไร
เออ
ไม่ได้แล้วไงอืมมาได้แค่นี้
ปกติเป็นคนพูดมากแต่วันนี้พูดไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลย
อึดอัดมากเลยตอนเนี้ย
มันเป็นเรื่องที่
อยากให้ละครออนเดี๋ยวนี้เลยได้ป่ะ
ใช่ใช่ มันเป็นเรื่องที่อธิบายลำบากมากจริง
on ไปก่อนได้ไหมฮะแล้วสัมภาษณ์อีกทีผมจะได้เล่าให้ฟังให้หมดเลย
เออ
หรอแล้วยิ่งของพี่พูดไม่ได้เลยเหรอพี่ดู
โอ้โหไม่ได้เลยครับ
อ้าวแล้วจะบอกอะไรกับผู้ชมอะไรได้สักนิดนึงไหมฮะใน
บอกได้ว่าสนุกค่ะบอกได้ว่าสนุกใช่
ใช่ต้องติดตามจริงๆค่ะ
หรอ
อย่างที่ฮาน่าบอกว่าพลิกบทบาทแทบจะทุกคนในเรื่องนี้จริงๆ
อยากรู้คัน
อืม
ของใช่ของของพี่แอนไง
คัน
เออ
พี่แอนเขาแบบพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาอยู่ต้องรอดู
เออ
เออใช่
พลิกหลายตลบเลยครับ
เพราะว่าตอนตอนแรกที่เราเห็นบทเราก็อึ้งเหมือนกันนะ
อืม
แบบอุ้ยพลิกพลิกแบบนี้อีก
ฮือไงฮือ
ในซีนหนึ่งเขาพลิกหลายรอบเหมือนกันนะ
แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
อืม
หรือเรื่องนี้เขาจะมีมีมอะไรไหมคะปกติเขาเขาเป็นเจ้าพ่อมีมในละคร
เดี๋ยวมีแน่นอน
เอาเป็นว่าเรื่องนี้เป็นคนดีก็แล้วกันครับนี่
เออ
ใช่ค่ะอันนั้นเป็นหนึ่งที่บอก
เออ
ฮะ
ได้
แล้วก็เซอร์ไพรส์ที่สุดใน
เป็นคนดี
ใช่ครับผม
ชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยวเราโทรหากันนะฮะ
อ่ะได้โอเคโอเค
แม่
เดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกันเนาะไปดูก่อนโอเคอ่ะทีมแล้วกันครับเน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่งสิ่งที่ไม่ควรพลาดในการรับชมคืนนี้ตอนแรก
ครับผม
ค่ะสำหรับเล่ห์มยุรานะคะก็ตามชื่อเรื่องเลยค่ะเล่ห์มยุรามันเป็นเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมนะคะชิงชิงหักชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าต้องตั้งใจดูกันทุกตอนนะคะแล้วก็ เก็บตัวละครรายล้อมให้ดีค่ะบอกได้แค่นี้นะคะอีพินได้แค่นี้ยังไงก็ติดตามกันทุกตอนนะคะในวันพุธพฤหัสนะคะของทางช่อง เจ็ดHD นะคะเวลาสามทุ่มครึ่งนะคะแล้วก็สามารถดูกันได้ทางแอปพลิเคชันของ iQIYI นะคะเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะคะแล้วก็ดูได้ใน เว็บไซต์ ไอ คิว ไอ คิว ดอท คอม ด้วยนะคะก็อย่าลืมนะคะก็อยากจะฝากเรื่องเล่ห์มยุราแล้วก็ชอบตอนไหน อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะก็ชอบตอนไหนเป็นพิเศษหรือว่ามีอะไรที่ถูกใจนะคะก็ยินดีรับคำติชมค่ะเพราะว่าเรื่องนี้บอกตรงๆว่าทุกคนทำกันอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็เป็นการพิสูจน์อะไรใหม่ๆของเอ่อการ challenge ของนักแสดงค่อนข้างมากด้วยนะคะก็ยังไงก็ฝากละครเรื่องเล่ห์มยุราด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ